มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมากินอะโวคาโดนะคะ นี่นะคะอะโวคาโด สายพันธุ์ศูนย์สามสี่ <laughs> นี่นะคะ เขาบอกมา เขาบอกมาว่าอย่างนี้นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมรสชาติกันนะคะ ว่าจะอร่อยถูกใจไหมนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ลูกมันจะยาวๆประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ <laughs> กินแต่แบบอื่นนะคะ แบบนี้ยาวๆเนี่ยก็วันนี้เจอก็เลยไปซื้อมานะคะ นี่นะคะ สองลูก ก็เลยเอามาชวนเพื่อนๆกินกันนะคะ อะโวคาโดนะคะ เราก็มาปอกนะคะ นี่นะคะ ว้าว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  <laughs> เอาไม่ออก เอาไม่ออก <laughs> นี่นะคะ มันก็สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าสุกวันนี้กินได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะปอกอะโวคาโดกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ผ่าครึ่งไว้ก่อนนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ผ่าครึ่งไว้ก่อน <laughs> แกะไปปอกไปนะคะ แล้วก็คิดไปว่าจะทำนะมาในรูปแบบไหนนะคะ <laughs> นี่นะคะ ลูกมันยาวๆนะคะ นี่ ว้าว แงะแงะแงะ <laughs> โอ้ย ออกยากแท้ นี่นะคะ ไม่กล้ากดแรงกลัวมันจะเละนะคะ นี่นะคะ อืม น้ำลายไหล นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ช้อนตักแบบนี้เลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ ตักแบบนี้ออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ บางคนก็จะเอาไปปั่นนะคะ ปั่นเป็นน้ำอะโวคาโดนะคะ แต่วันนี้เราจะกินเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะกินชิ้นๆแบบไหนดี <laughs> บางคนก็ชอบกินเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตักกินได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำ เขาเรียกอะไรนะ โรยน้ำตาลดีกว่า <laughs> โรยน้ำตาลแล้วก็บีบมะนาวนะคะ น่าจะสน น่าจะโอเคนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ลองดู ลองดูค่ะ นี่นะคะ มันก็จะออกรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ มันๆ นะคะ หวานมันเปรี้ยวนะคะ อมเปรี้ยวนะคะ โดยที่เราบีบน้ำมะนาวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อืม ลูกก็ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เนื้อเยอะด้วยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ นี่นะคะ เราก็ตักเป็นแว่นๆตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำกินกันได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว อืม <laughs> สวยงามตาม ตามภาษา <laughs> นี่นะคะ เพื่อนๆก็ดูนิดนึงนะคะ ให้มันสวยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามันเละนะคะ ให้มันสวยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ละกันนะคะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เพื่อนๆ อืม พูดไปน้ำลายไหลไปอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เป็นแว่นๆพอคำนะคะ เพื่อนๆ ใส่จานไว้ ส่วนอีกจานหนึ่งเราจะไม่หั่นนะคะ เราจะหั่นแค่นี้พอ <laughs> นี่นะคะ จัดเรียงให้สวยงามนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราก็จะมาโรยน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ <laughs> โรยน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ พอให้มันเป็นหวานๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็บีบน้ำมะนาวนะคะ บีบมะนาวสักครึ่งซีก หรือสองซีกก็ได้นะคะ ให้มันมีรสชาติหวานมันแล้วก็เปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยๆ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้ว สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อะโวคาโดนะคะ อะโวคาโด ใครจะเรียกยังไงก็ได้นะคะ ลิ้นพันกันเรียกไม่ถูกสักที <laughs> อะโวคาโดนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้ามันน้ำตาลน้อยไปเราก็โรยอีกหน่อยก็ได้นะคะ นี่นะคะ <laughs> จริงๆมันก็กิน กินเนื้อเนื้ออะโวคาโดเปล่าๆอ่ะ มันก็จะมันๆนะคะ มันมันอย่างเดียวนะคะ มันก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบมันเลี่ยนๆนะคะ มันมันเกินไปดูสิคะ น่ากินมากเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินอะโวคาโดกันนะคะ เพื่อนๆสนใจเมนูนี้นะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เรามากินอะโวคาโดอร่อยอร่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย มัน หวานเค็มเปรี้ยว เอ้ย ไม่ใช่ หวานมันเปรี้ยว <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขอบอก ขอบอก สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำอะโวคาโดโรยน้ำตาล แล้วก็โรยด้วยมะนาวนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปค่ะ See you again tomorrow และพบกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ